อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม วันนี้มาติดตามการติดตั้งระบบกรองน้ำบ่อเลี้ยงปลาคราฟและธารน้ำตกนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เปิดไว้สักครู่แล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนเราติดตั้งเสร็จนะครับ ตอนเช้าเรามาทดสอบอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าน้ำจะดีขึ้น แล้วก็ปลาจะเป็นยังไงนะครับ จากการประเมินด้วยสายตา ผมคิดว่าน้ำใสขึ้นกว่าเมื่อคืนนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ เราไปดูความสุขของปลาครับ ปลาดูตื่นเต้นกับน้ำที่กรองใหม่ แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงบ้างครับ เราไปดูดอกบัวครับ สีม่วง สีชมพู สวยงามมากครับ แล้วก็ไปดูไม้ด่างที่ผมสะสมไว้ครับ สีสวยสดใสมากเลยครับ ต้นนี้คือชายชลครับ เป็นบอนสีสวยงามมากเลยนะครับ ต้นนี้คือ Pink Princess Marble ด่างครับ สีชมพูสวยมาก ต้นนี้บุษราคัมด่างชมพูครับ โดนแดดนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ ส่วนต้นนี้ฟิโลก้านส้มด่างนะครับ ใบใหญ่ๆ เกือบ 60 เซนเลยนะครับ ด่างสเตียสวยงามมากครับ ท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงครับ สวยใช่ไหมครับ